สิมีสาวใดมาเอางานการคือ
ฮะ
เอากีตาร์ครับผม
มาได้ไซก่อนนะ
อยู่ไม่วดีครับ
อยู่ไซก่อนนะ
เมยวดี
อำเภอเมื่อยวดี
ครับผม
จังหวัด
ร้อยเอ็ดครับ
มาตั้งแต่พุ่นเลยบ่
ครับ
ตั้งใจมา
ครับก็ตั้งใจมาแตะดวนนะครับ
นะ
ตั้งใจมาแตะดวนครับ
ตั้งใจมา
แต่ว่า
ตั้งใจเพื่อตั้งใจมาเฮ็ดหยังมาหาอ้าย
ครับอยากมาหาอ้ายพร้อมครับ
เพื่อที่จะ
มาแบบอยากมาร้องเพลงให้ฟัง
เรา
คือได้บ่ได้ผมก็บ่มีบ่ว่านะครับ
กูบ่ค่อยอยากฟังเพลงแล้ว
ครับผม
เมื่อยกูเมื่อย เอาใครจะได้โอกาสเอากูให้พี่น้องกูตัดสินใจเอาละกัน
ครับ
มา ตั้งใจมาแต่อำเภอ เมืองอำเภอไหนกันนะ
ไม่ว่าดีครับ
เมื่อวดีจังหวัดร้อยเอ็ดอยากมาพ้อไอ้จอนนี่
ครับ ครับ
ตั้งใจอยากมาหาไอ้จอนนี่
ครับ
เออ เดี๋ยวสิว่ากูบ่ให้โอกาส
ครับ
เอากูให้โอกาสมึงแต่สำคัญพี่น้องกูได้ต้องให้โอกาสนำ
ครับ ครับผม
เกินล้านวิวคลิปนี้นั่นละมึงถึงจะเป็นนักร้อง
ครับ
อย่าลืมนะว่าเพลงเพลงหนึ่งกูลงทุน100,000 บาทขึ้นนะ
ครับ
ไอ้บ่มีเงินปานนั้นพอจะมาเฮ็ดเพลงไง หลายอย่าง บ่มีกระแสเห็นบ่ขนาดว่าเพลงเวลาสุดกูเฮ็ดจ้างลงทุนกูจ้างไอ้ต้องเป่ากิ่งการเหมือนว่ากูจ้าง
เพลงของอันไอ้วุฒินะบ่ครับ
บ่ของบักกุ๊กนั่นเองนักร้องดังนักร้อง ในอุบลดังในอุบลแต่อันบ่มีกระแสกูเอาเฮ็ดลงทุนให้เพลงก็บ่ไปเห็นบ่
ครับ
เฮ็ดไป
โอเคครับได้มาลองมาเห็นอ้ายก็ดีแล้วครับมื้อนี้
เอาลองเบิ่งลองเบิ่งเดี๋ยวสิว่าอ้ายบ่ให้โอกาส
ครับผม
เอา องค์ประกอบของการทำงานเพลงอ่ะมันหลายอย่าง
ครับ
ตัวศิลปินต้อง สนับสนุนตนเองนำเข้าใจบ่
ครับผม
ตนศิลปินบ่มีคนติดตามเขาบ่ฮู้จัก
ครับ
ร้องไปไผกับ ฟังยาก
ครับ
เอาเบิ่งลองโชว์เบิ่งเอาเพลงแต่งมาแม่นบ่
ครับ
เอาดีดเบิ่งเอาพี่น้องครับน้องนุ่งมาจากอำเภอ
ไม่ว่าดีครับผม
จังหวัดร้อยเอ็ดมาฮอดผมนั่งเฮ็ดเวียกอยู่นี่ล่ะ ว่ามานั่งถ่ายแม่นบ่ผมไปเตะผมไปแลนแข่งมาอยู่ในเมืองผมเมื่อย
ครับ
ไปงานวันตำรวจมา ว่าอ้ายครับผมขอโอกาสจากเล่นดนตรีให้อ้ายฟังเอาเดี๋ยวเสียว่าอ้ายบ่ให้โอกาส
สวัสดีครับผม
คลิปนี้ขันคน เอาคอมเมนต์นะครับขันเลขซี่ก็คือสนับสนุน
ครับ
นะครับ เลขศูนย์ก็คือบ่สนับสนุนเกินล้านวิวได้เฮ็ดเพลงให้ลงทุนให้
ครับ
นะซื้อเด่นซื้อหยังวะ
พี่วินครับ
วิน
ครับผม
เอาลอง <laughs> เอาเบิ่งพูดเดี๋ยวมีกรรมการมีผู้หนึงอ่ะถ่ายไปเลย พ่อกู
ครับ
พ่อกูบ่ฟังนำ
เดี๋ยวผมคิดเดี๋ยวเพลงอย่างนี้
บ่เพลงแต่งเพลงคือมันติดลิขสิทธิ์
ครับว่ามันหลายเพลงครับ
หรือ ฮะ
หลายเพลงครับ
ห่วย มึงก็ต้องให้โอกาสเพลงเดียว
ครับ
เพลงที่ว่าเจ้าของร้องได้ม่วนที่สุดนั่นล่ะ
เออ
หรือคันร้องเพลงอื่นเนี่ยมันสิติดลิขสิทธิ์เขาเจ้า
ครับ
แต่คันร้องเพลงค่ายจอนนี่มิวสิกได้ร้องบ่ติดลิขสิทธิ์เพราะเจ้าของลิขสิทธิ์นั่งอยู่นี่ มึงร้องเพลงค่ายจอนนี่มิวสิกได้จักเพลงบ่
ได้อยู่ครับแต่บ่จบ
เพลงหยัง
<laughs> เพลงอันวาสนาที่ไอ้วุฒิร้อง
เอาวาสนาเอาโชว์วาสนาก็ได้เอาได้ซ้ำใดเอาซ้ำนั่นลองเบิ่ง
ผมร้องบ่จบครับ
เอา
บ่มีเสียงมันก็ร้องบ่ได้ครับ
ลองสิ
แต่ผมขอร้องเพลงผมได้ก่อนนะ
เอาได้เอารถ มึงเขียนยังกับเขียนรถ จะตีลังกากับตีลังกาเลย
ผู้บ่าวบ้านๆคืออ้ายสิมีไผเอา แต่ละมื้อตั้งวงกินเหล้าหาเลาะแต่บ้าน อนาคตก็บ่มี สิ่งดีๆก็บ่เคยสร้างนั่งกินเหล้าขาวไปวันวันบ่มีประโยชน์ อยากมีผู้สาวก็ย้านเขาบ่สนใจ สิจีบผู้ใด ย้อนว่าเฮามันบ่มีหยัง ไผสิมาคมผู้ชายหน้าตาบ้านๆคนห่างๆคนนี้ไผ สิมาเอา ผู้บ่าวหน้าตาบ้านๆก็เฮามันคนห่างๆบ่เคยรู้จักความห่างมันเป็น จั่งใด สาวใดไผสิมา มังสาวใดไผสิอยากรู้จักคนจั่งอ้ายงานการคือบ่มี สิมีสาวใดมาเอา สนาในนาเช นา นานาในนาชา นา นานาในนา
เดี๋ยวจะบอกไป
ชานา
ยืนอยู่นี่ก่อน
นา นา
มึงจะไปใส่
ชา นาในนาชาชา ชา นาชานาชานาชานา อยากมีผู้สาวก็ย้านเขาบ่สนใจ สิจีบผู้ใด ย้อนว่าเฮามันบ่มี หยัง ไผสิมาคมผู้ชายหน้าตามันบ้านคนห่างๆคนนี้ไผ สิมาเอา ผู้บ่าวหน้าตาบ้านๆก็เฮามันคนห่า งบ่เคยรู้จักความฮักมันเป็นจั่งใด สาวใดไผสิมา มักสาวใดไผสิอยากรู้จักคนจั่งอ้ายงานการก็บ่มี สิมีสาวใดมาเอา งานการก็บ่มี สิมีสาวใดมาเอา ครับผม
ก็บ่รู้นะ
ครับ
อยู่ที่ว่า FC ไอ้จอนนี่เพิ่นสิตามหามึงบ่หรือเพิ่นสิสนับสนุนมึงบ่
บ่เป็นหยังครับ
นะ
ครับ
โอกาสอ้ายมึงแล้วมึงได้ดีดให้อ้ายฟัง
ครับ ครับ
ที่สำคัญอ้ายมึงดีดให้พี่น้องกูฟังนำนะอยู่ที่พี่น้องกูละกัน
ครับผม
บักนี่เด็กเสิร์ฟกูถ่ายก็เคยดิ เนี่ย มันมาอยู่นำกูตั้งโดนมันอยากเป็นอยากดีดกีตาร์กูฟังแต่ละมื้อกูยังมันยังบ่มีเวลาเดี๋ยวมีโอกาสได้ดีดกีตาร์ให้ฟังเลยเนี่ย
ครับ
เต้มานี่ดิมายืมกีตาร์ดิเอาเอาบินโตนั่งหัน มึงมาโชว์ดิว่าที่นี่เอาว่าถ้ามีกีตาร์เอา นี่เด็กเสิร์ฟเลยล่ะ
ครับ
อยู่นี่อยู่น้ำนอนกินอยู่นอนอยู่นี่มาตั้งแต่มือแรกถือกีตาร์มากันยังบ่มีโอกาสได้ดีดให้อยากเป็นนักร้องมาสั่นก็ยังบ่ได้เป็นอยู่นี่ มีเพลงไหนมึงอยากโชว์ เพลงหยัง ทักทายพี่น้องหวัดดีมึงก็ง่ามาเตือนพี่น้องเขาสนับสนุนมึงนำ
สวัสดีครับ
เด็กเสิร์ฟครับส่วนคนนี้เมื่อกี้น้องไส้จากไม่บดีนะครับกันแล้วแต่พี่น้องสิสนับสนุนนะครับเนาะ นะครับจังไปถาเบิ่งเอาว่าพี่น้องเขาสนับสนุนตัวบอเด้อ
ครับ
สำหรับไอ้สนับสนุนอยู่แล้วขันบ่
บ่เป็นหยัง
ขันมันบ่ มันงานเพลงทุกมื้อนี่มันบ่แม่นว่า ไผร้องเพลงก็เฮ็ดให้มันบ่แม่นน้องล่ะขันบ่มีกระแสไปยาก
เออ
บ่มีไผฮู้จักเขาก็บ่อยากคลิกฟังเข้าใจบ่มาที่ไสเยเขาสิว่านะคือจังมึงนั่นล่ะมาที่ไสเยนะ
ครับ แม่นครับ ครับ
มึงสิร้องเพลงหยัง
เหมือนเดิมครับ
เพลงติดลิขสิทธิ์
เป็นไง
มีเพลงหยังที่บ่ติดลิขสิทธิ์บ่ เพลงค่ายจอนนี่มึงได้ร้องเพลงได้
ยังหลงว่าไหนว่าจำบ่ได้
ก็เปิดได้อยู่บ่
ไอ้ว่าแต่มันเพี้ยนแน่
ฮะ
ผมยังสิร้องเพี้ยนแน่อยู่
เพี้ยนแน่เพลงไหน มึงอยากร้องเพลงไหน อันนี้เพลงหยังนี่
ผมว่าสิร้องนกเจ้าให้อ้ายฟัง
นกเจ้าก็ได้เอา <laughs> เอามึง เอาบางนี้ครับเด็กเสิร์ฟอยู่นี่ครับอยากเป็นนักร้องอยากร้องเพลงคือกันมาสั่นเอา มึงดีดเบิ่ง ดีพ่อวันไหน
โอ้ย
<laughs>
ยังบ่ทันได้
เฮ้ยคนเบิ่งหลายนะมึงเฮ็ดดีๆได้สองคนมึงเอาเบิ่งเขาสิเสียผู้ใดเอาเบิ่งต่างคนต่างบางนี้ก็มาแบบจังซี่ล่ะครับแต่บ่ได้รับโอกาสจากการเป็นนักร้องก็เลยให้เป็นเด็กเสิร์ฟมันก็สู่เป็นเด็กเสิร์ฟไหมผมว่า เดินตากแดดเสิร์ฟอาหารอยู่แลนด์มาร์คเอาโชว์ไปมองกล้องนำ ดังร้องดังๆให้ชัดเจน
คือจังเกวียนบ่มีไม้คำหน้างำลงใส่ขี้ดิน คือจังนกตายตกย้อนฟ้าบินแค่ได้ยินคำว่า บ่ได้ฮักกันแล้วเฮาบ่สมกันแล้วมีแต่แนวเหม็นกุยไปหน้า กักขังมโนไว้ดนเติบว่าซั่นว่าก่อนสิมา จะ เว้า ว่านกเจ้าสิบินเจ้ยเจิดหนี้หากเขานี่อยู่คนละกำไฟ ขี่ขางอป่าบ้าใบ บอกควรคู่รถจะนาน้องใจประสงค์ห้างกลางบ้านก็ว่าดงคนใจฟงปลิวหายไปตามปองความหักที่เคยได้จากน้องบินไปคือนกเจ้า
โอเคคนที่สามมาที่นี่บักนันมานี่
มา
มามึงมาไปมึง มานั่งนี่กูจะให้พี่น้องกูตัดสิน เอามึงมีกรรมการประกวดด้วยมึงบักนี่มานี่มึง
ร้องว่าเก่งครับ
มา เห็นมึงแม่งอยากเป็นนักร้องถอดหมวกหันหน้าบัดดี
ผมไม่ได้ว่าวอยากเป็นนักร้องเลยครับ ผมไม่ได้ว่าวเนี่ย
เอามึง นิดนึงนิดนึง
เพลงรอบ
เร็ว
ที่มึงเล่นชอบเล่น
เอาเลยเอาเลย โชคดีเด้อ
ร้องบ่ได้เอ้ยดีดบ่ได้
เอาเพลงเดียวไหนเอา
เอาเพลงศาลาพักใจไปได้ป่ะครับ
มึงยังก็เฮ็ดเอา
จวด
ก็ร้องเพลงไม่ค่อยเก่งนะครับ
เอาลองเบิ่ง
ทุกคน
ดังๆเสียงดังๆชัดเจนปล่อยพลังออกมา
ฟ้าร้องแดดร้อน เธอก็ไป หาย เวลาฝน
ดังเลยดิส่งพลังหน่อย
เธอก็ไป ฉันก็รู้ดีใจ
โอเค ถือว่านี่แหละให้พี่น้องเขาตัดสินเนอะพี่เนอะ มาดูกูร้องทีนี้ อย่าเบาหลายอย่าเบาหลายเฝ้ายกเฝ้ายก กูถ่าเขาว่าถ่า เอาครับเป็นกำลังใจได้น้องหลาเด้อเอาเป็นว่ามันการให้โอกาสอะไรกันให้โอกาสตามที่ให้ได้นะบ่แม่นได้ให้ทุกคนแบกหลายเหนื่อยเว้ยเข้าใจบ่
ครับผม ครับ
มึงกับดีใจแล้วเนาะได้พออายเนาะ
ผม
กับพี่น้องกันเขาอยากให้มึงร้องเพลงเขา แบบอยากให้มึงเป็นนักร้องเขาสิคอมเมนต์มาเองดอกว่าให้ไอ้จอนนี่ตามที่จังหวัดวุฒิกาฬสินธุ์
ครับ
บอกวุฒิมันก็ไม่ดีจริงๆล่ะบังเอิญเขาตามหามันไงมันก็เลยต้องเป็นนักร้องแต่ขันมึงดังอีหลีเขามักมึงเขามักเสียงมึงเขามักสไตล์มึงเขาสินำหาเองดอก
เสียง กับบริมวนแล้วครับ
กันนั่นแหละนั่นแหละโอเคเอาตามนั้นนะ
<laughs> แต่ว่าอยากมาสิ ครับ
เป็นกำลังใจทุกคนครับพี่ชมคลิปนี้นะครับตัดสินเอาครับจะให้ผู้ใดเป็นนักร้องครับสวัสดีครับ
ครับ
ผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทั่วประเทศที่เข้ามาชมคลิปครับขอเป็นฝากติดตามทีมงานผมน้องๆผมทุกคนด้วยครับสวัสดีครับ